สวัสดีครับมหาเชฟ Channel วันนี้มาแนะนำกุ้งผัดผงกะหรี่สูตรขายดีในเกาหลีใต้นะครับ วิธีทำก็คือเราใช้กุ้งนะครับ ชุบกับแป้งข้าวโพดนะครับ แล้วก็นำมาทอดก็จะได้สีเหลืองทองอร่ามอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ กุ้งผัดผงกะหรี่ของเรา มาดูวิธีการทำได้เลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเครื่องก็จะมีแค่หอมมะเขือเทศแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง หรือเซเลอรี่ถ้าไม่มีก็ใช้ต้นหอมนะครับ ก็จะแค่นี้ครับวัตถุดิบในเกาหลีใต้ไม่เยอะนะครับ เราก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ต่อที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่กระทะแล้วใส่น้ำมันแล้วก็ ผัดไปเรื่อยๆให้มันมีกลิ่นหอมนะครับ พอผัดไปแล้วก็ใส่น้ำซุปลงไปนะครับ1กระบวย อันนี้ผัด2ที่ก็ใช้ประมาณ2กระบวยครับ แล้วก็ใส่ครับชูรสครับ แล้วก็น้ำตาลครับ แต่ละที่1ช้อน พูนๆเลยนะครับ น้ำตาล แล้วก็น้ำมันหอยครับ อันนี้2ช้อนโต๊ะครับ2ที่ครับ ที่หนึ่งก็1ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็พอน้ำเดือดได้ที่เราใส่ผงกะหรี่ลงไปครับ ผงกะหรี่ก็ 1ช้อนโต๊ะนะครับ นี่ผัด2ที่ครับ รอให้มัน ซอสกับน้ำเข้ากันดีนะครับ ก็เติมซีอิ๊วขาวลงไปครับ น้ำต้องเดือดพุดๆๆอย่างนี้นะครับ ผัดผงกะหรี่ที่นี่ก็ต่างจากบ้านเรานะครับ สไตล์นี้เกาหลีเขาชอบนะครับ หรือใครมาทำงานเกาหลี หรือใช้สูตรนี้ลองทำกินได้นะครับ อร่อยครับสูตรนี้ จะทำเหมือนปูผัดผงกะหรี่ก็ได้นะครับ ปูก็ใส่แป้งข้าวโพดหรือแป้งผสมแป้งทอดกรอบนะครับ คลุกน้ำพอเหนียวค่อยนำไปทอดครับ ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ปูผัดผงกะหรี่หรือกุ้งผัดผงกะหรี่นะครับ พอน้ำเดือดได้ที่แล้วก็ เราก็จะใส่นี่นะครับ นมคาร์เนชั่นก็ได้หรือกะทิก็ได้ครับ ถ้าสูตรนี้ใช้ใส่นมคาร์เนชั่นครับ ที่หนึ่งก็นะครับ1กระบวยเล็กครับ แล้วตามด้วย พริกเผานะครับ ถ้าไม่มีก็ใส่น้ำมันพริกเผานะครับ หรือพริกเผาต้มยำนั่นแหละครับ ส่วนมากที่เกาหลีใต้มีน้ำมันพริกเผาเยอะนะครับ แต่ที่นี่ผมขายต้มยำด้วย ผมก็ใส่ พริกเผาต้มยำนะครับ แล้วตามด้วยกุ้งเลยครับ กุ้งหรือปูที่เราทอดไว้นะครับ มาใส่เลยครับ มาตีให้เข้ากันแล้วก็ใส่ไข่ครับ ที่หนึ่งก็ใส่3ฟองนะครับนี่2ที่ใส่ไป6ฟองครับ แช่ อย่าไปคนมากนะครับให้ไข่แตกพอให้น้ำมันก็จะมี signature ที่เป็น ไข่เป็นเยิ้มๆอยู่นะครับ เสร็จแล้วครับแค่นี้ครับปิดไฟ ก็พร้อมเสิร์ฟนะครับ กุ้งผัดผงกะหรี่นี่ครับ น้ำก็จะข้นอย่างนี้นะครับ เป็นครีมเลยนะครับนี่ครับ ออกมาก็น่าทานนะครับดูหน้าตาครับ น่าทานมากเลยนะครับลองทำกันดูนะครับ สูตรขายดีในเกาหลีใต้ครับ ที่คนเกาหลีเขาชอบแล้วก็สั่งกิน ร้านอาหารไทยต้องมีนะครับ กุ้งผัดผงกะหรี่หรือปูผัดผงกะหรี่นี่ครับ ใช้วิธีผัดแบบเดียวกันครับ นี่ครับกุ้งผัดผงกะหรี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ